ตอนนี้ฟ้าอยู่ที่ท่าเรือไตสงนะคะ ฝนตกทั้งวัน ตกไม่หยุดเลยค่ะ ไม่หยุดตกเลยสิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fa Love Travel เช่นเคยค่ะ ตอนนี้ฟ้าอยู่ที่จังหวัดระนองนะคะ ยังอยู่ที่ท่าเรือไตสงนะ กะว่าจะข้ามไปที่เกาะพะยามค่ะ แต่ตอนนี้ฝนตกทั้งวันเลยไม่หยุดตกตั้งแต่เมื่อคืนน่ะ โอ้โห ตกแบบ เพราะว่าพายุเข้านะคะ แต่ยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะพะยามค่ะ
เย้ได้ไปแล้ว แตงโมไปก่อน สุดยอด เย้เกาะพะยาม ไอแลนด์ พี่ว่ามันจะหยุดตกไหมวันเนี้ย
ไม่น่าครับไม่แน่ไม่แน่ครับน่าจะตกเข้ามาแน่
ตกทั้งวันเลย พูดถึงน่าจะมีเครื่องดูดน้ำทะเลเนาะกักมันไว้ตรงเนี้ย
ครับ
เออทำไมไม่ทำแบบนั้นอ่ะ
ครับฝ่ายธรรมชาติ
สวัสดีค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ Welcome drink ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึง The Blue Sky Resort เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ได้ Welcome Drink เป็น Pineapple นะ ตอนนี้ฝนตกอยู่นะคะ แล้วน้ำก็ยังไม่ขึ้น แต่คาดว่าจะขึ้นบ่ายสาม มาช่วงมรสุมนะคะตอนนี้ ค่ะ ถึงห้องพักแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นคายักกันดู อู้สวยมากเลย น้ำขึ้นสวยสวย จะมาพายเรือคายัก โอเค โอเค ไปคุณผู้ชม เย้ ป่วยจนได้ครับ อ่ะ เข้าพุงหญ้าเอาเอาเอา เอามา เอา ตุ่ม ยังไง ขา ขากระหนีบกล้อง เดี๋ยวนะนะ วุ่นวายจริงๆ อ่า ไป let's go เข้าไปดูข้างในกันค่ะ ตอนนี้ขาหนีบกล้องอยู่นะคะ เย้ ฮ่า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  Oh my god. Oh my god. Ew. Ah, ew. Oh my god. Oh my god. Oh my god. กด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 เดี๋ยวแผลเดี๋ยวเป็นแผล โอเค เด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  เดเดเด เอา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  เย้
สวัสดีค่ะ น้ำขึ้นแล้วสวยนะ น้ำน้อย ได้เก็บภาพบรรยากาศ วันนี้ไม่มีฝนดีใจจังเลย คิดว่ามันจะตกไหม ไม่ วันนี้ขอให้ไม่มีฝนนะ นี่ค่ะ ความสวยของบลูสกาย ฝั่งโน้นน้ำก็จะขึ้นนะคะ ฝั่งนี้ก็จะไม่มีน้ำ แต่ถ้าน้ำเต็มนี่น่าจะสวย เนี่ยคุณผู้ชมน้ำเต็มนี่หมดเลยนะ น่าจะสวย แต่ว่าตอนนี้มันขึ้นแค่ฝั่ง ฝั่งนู้นนะ สวัสดีค่ะ ดีอันนี้ คนก็ออกมาถ่ายรูปกันนะคะ เพราะว่าฝนมันไม่ มันไม่ตกแล้ว ฮัลโหล สวัสดีจ้า สบายดีค่ะ โห ลมแรงมากเลย ฝนตกทั้งวัน ที่นี่อะไรอะมาคนเยอะ อ้าว ตามหาจนเจอ
ดีวันนี้ฝนแรงให้วันหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ ดีที่มันหยุดตก ไม่เงียบเนาะ
ช่วงกลางวันแบบนี้แหละค่ะ
กลาง
ตอน ช่วง sunset อะจะ
อ๋อ ที่นี่เหมือน hippie island อะ ทุกคนจะแบบฮิปปี้ฮิปปี้แบบ นะ
I will turn on the boat, yes.
เนี่ยค่ะ ที่นี่มัน hippie island จริง มีแต่แบบ นักท่องเที่ยวที่เป็นแบบ ฮิปปี้ฮิปปี้ รักความเป็นส่วนตัว ชีวิต slow life มากเกาะพะยาม ส่วน Blue Sky ก็สำหรับนักท่องเที่ยวไทย ที่อยากมาเกาะพะยาม และชอบความสะดวกสบาย luxu หน่อยก็จะไป Blue Sky Resort แต่ถ้าเป็นเกาะพะยามแบบ local ท้องถิ่นท้องถิ่นก็จะเป็นชาวต่างชาติมาพักค่ะ ก็จะเป็นแบบฮิปปี้ฮิปปี้เนาะพาครอบครัวมาอย่างเงี้ยแล้วก็เดินแบบสงบสงบไม่พูดคุย ความรู้สึก อ่าวใหญ่
สวัสดีเอ่ม ก็เกาะพยามก็มีแค่นี้ค่ะ ไม่มีอะไรเลย มี The Blue Sky แล้วก็อ่าวใหญ่ เมื่อคืนก็อยู่ที่อ่าวใหญ่นะคะ ที่นี่เขาก็จะ move เป็นปาร์ตี้ปาร์ตี้นะ ร้านนี้จัดปาร์ตี้วันอีกวันหนึ่งอีกร้านหนึ่งจัด อีกวันหนึ่งร้านหนึ่งจัด แล้วก็คนที่นี่ก็จะเป็นฮิปปี้ฮิปปี้หน่อยใช้ชีวิตแบบ slow life อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <sighs> บ๊ายบายค่ะเกาะพยาม ใครเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งจะได้แจ้งเตือนกันนะ บ๊ายบาย